อ๋อเลขหก
อันนี้เป็นการทดสอบไมค์นะครับ DE.ACRUSTIC
เช็ค one เลขหกเลขหกรีโหลด
นะครับเค วีห้าพัน กับทีมงานวงดนตรีอะไรนะ
เช็ค one two อ่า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 
The Teacher โอเค อันนี้วงดังของสมุทรปราการเลยนะจ๊ะ
เช็ค one two
ในสมุทรปราการต้องรู้จัก Teacher นะครับตั้งแต่
อ่าอ่าอ่า
รุ่นยุค
นี่
อ่ะเล่นสดนะ ปัจจุบันเป็นคาราโอเกะแล้วนะครับ ก็งานก็ยังมีเรื่อยๆนะพี่
รุ่นรุ่นนี้ยุคโบราณ
นะครับเอามาจัดส่งถึงวัดเลย
ยังเป่าแคนกันอยู่ เออวันดีเนี่ยไอโคออกแล้วใช้ได้แล้วเช็คอ่าอ่า
นี่ ต้องให้ต้องให้ปรมาจารย์ อันนี้อาจารย์ผมเลย
ไม่
ลองแล้วเป็นไงบ้างครับ ไมค์ตัวนี้
ดีครับดีดี
ถือว่าโอเคอยู่นะ
เสียงใช้ได้ไม่ไวดี
โอเคเลย แต่อันนี้อีกทีมนึงอันนี้อีกทีมงานหนึ่งนะ <laughs> ต้องขอ
อันนี้มีทีมงานส่วนมิวสิกมีแดนเซอร์พร้อม
อันนี้ ส่วน ครับผม อันนั้น Teacher นะฮะ อันนี้ของวัด อันนี้พระเอ็มนะฮะ จะเป็นเอ่อ ดี บี Mark คอสไดเวอร์นะครับ เอามาจัดส่งต่างหากสามทีมงานรวมอยู่ในนี้เลย
ไม่มีที่ไปแล้วโควิด รวมอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลย
อาศัยข้าววัดกินแล้วนะแม่
โอเค นะเสียงไมค์คมชัดไปใส่ซิปนะครับ
เช็คฮ่อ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 
ไม่มีหอนเลยนะ
เนี่ยใช้ได้นะ
ปลายใส่ซิปเลย
ใช้ได้เสียงไฟเลย
อันนี้
ทีมใช้ไม่ได้อย่างเดียวคือแม่งแพง
<laughs>
ลดหน่อยลดหน่อยเช็คฮ่อฮ่อฮ่อ เช็ค one two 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 ไม่แตกนะเนี่ยแล้วโค้งไม่แตก
อ่ะดูห่างปากเป็นไง
หางเสียงก็ไม่แตกดีใช้ได้ใช้ได้ ราคาใช้ไม่ได้
<laughs> โอ้ไอเดนบวกค่าน้ำ
ตัวนี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ตัวนี้บอกไปทีมงานหน่อย
สี่พันเก้าร้อยบาทครับ
อาสี่พันเก้าร้อยบาท
ราคายังไม่รวมส่งนะครับ
แต่ราคามันเกิน คุณภาพคุณภาพเช็คสัก
โอเคนะอาจารย์นะ
ดีดีดีใช้ได้
โอเคครับ